ก็สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ แผ่นซีดีนะครับ ติ๊กชีโร่นะครับอัลบั้มโบราณแมนนะครับผม นี่ภาพด้านหน้านะครับ กล่องด้านหลังนี่ครับ ก็มาจะดูส่วนของด้านหน้านะครับอันนี้ครับผม อ่านี่แกะปกมาเดี๋ยวดูดูด้านหลังนะครับ มีทั้งหมดสิบเอ็ดเพลงนะครับ นี่ เพลงมีเพลงตำนานทั้งหลายเพลงนะครับ มาดูแล้วซาน มาดูในส่วนด้านของปกนะครับนี่ปก นี่ติ๊กชีโร่ราคาปกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ มีตามมอมิวสิกนะครับ เป็นอิลิขสิทธิ์แท้นะครับ ซีดี นี่ภาพปก นี่รูปศิลปินนะครับ ก็ มีรายชื่อเพลงนะครับนี่ นี่รายชื่อเพลงนะครับ เขามีเนื้อร้องมีคำร้องอยู่ มาดูด้านหนึ่งนะครับ ดูส่วนด้านหลังนะครับ นี่ รูปติ๊กชีโร่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่ ครับผมมาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูอีกรอบนึงครับ นี่ขี้ออกมาก็ยาวเลยนะครับยาวมาก นี่ครับ นี่ครับ นี่ ทำพอแกะแล้วก็พับตามรอยเก็บตามรอยนี่ก็ได้อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็นะครับ ก็จะมาในตัวส่วนด้านของนะครับ ตัวแผ่นซีดีนะครับ นี่ แผ่นซีดีครับ นี่ ติ๊กโบราณแมนนะครับ ติ๊กโบราณแมนนะครับ นี่มีโลโก้มอมิวสิกตรงนี้ด้วย นะครับ นี่ ข้างในกล่องนะครับมีรูปติ๊กชิโร่ด้วย ครับผมมาดูด้านหลังนะครับ มีอะไรบ้าง หลังกล่องนี่มีรายชื่อเพลงนะครับ นี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดเพลงนะครับวันผลิตนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับปีสี่แปดนะครับ นี่ นะครับผมมีเพลงอะไรกันบ้างนะครับ นี่พระคุ้มครองนะครับ รักษาดอกไม้รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงน้ำเงี้ยวอย่าหยุด รักไม่สายโบราณแมน ก้ม หมื่นคำหวานคิดถึง ปาเจลานะครับ นี่สภาพนี่นะครับ นี่ สันดูตรงสันนี่ครับผม ติ๊กชีโร่โบราณแมน นี่นะครับผม มา นี่ภาพหน้าปก ตัวกล่อง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยอันมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากที่รับดูจนจบนะครับสวัสดีครับสวีดัต นะครับผม